เป็นประจำทุกสัปดาห์เนี่ยนะฮะเราก็จะคุยกันเกี่ยวกับแนวทางการทำมาหากินนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการทำออนไลน์นะครับ ยายไหมครับวันนี้ครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะยายไหม
สวัสดี รีบมากเลยวันนี้
โอ้โห จะบอกว่า
<laughs>
ช่วงนี้ฉันตื่นเต้นนะพอร้อนรุ่มนะคุณคิดดูมีหลายคนโทรเข้ามาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำงานไปทำงานมา ธุรกิจก็ไม่ดีกำไรก็ไม่ได้จะขายของอะไรนะคะก็แทนที่ว่าคุณเป็นอะไรกัน
ค่ะ
<laughs> จะขายของอะไรก็แทนที่แบบว่าจะได้กำไรกำไรก็ไม่ได้งั้นขอทุนคืนแล้วกันทุนคืนยังยากเลยนะคะ
อืมอืมอืม อ่า
ค่ะ
แล้วบางคนเนี่ยลองไปหลายอย่างแล้วนะคะปรากฏว่ายิ่งขายยิ่งทำธุรกิจมากๆเนี่ย
อืม
ก็กลายเป็นหนี้แขกรับเชิญของไหมวันนี้ท่านนี้นะคะทำหลายอย่างจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นเสริมสวยเป็น
ครับ
อืม
ร้านอาหารขายก๋วยเตี๋ยวแต่ยิ่งทำยิ่ง้เป็นหนี้อ่ะพี่เป้
โอ ครับ
วันนี้พอรอดปั๊บก็เลยมาบอกนะคะว่าเฮ้ย สิ่งที่ฉันเคยทำเคยพลาดมาแล้ววันนี้ฉันรอดได้และรอดได้เพราะอะไรนะคะพบกับแขกรับเชิญของใหม่เลยดีกว่าค่ะโค้ชมีติ๊กนะคะคุณธนพรธนโชติปวรกุลค่ะ
สวัสดีครับมิติครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับยินดีต้อนรับสู่
ะ
The People Show นะครับ เอ้โค้ชมิติเคยมาไหม
ใช่แล้วค่ะ ไม่เคยสัมภาษณ์โค้ชครั้งหนึ่ง
เออ
คุณยังไม่เคยมาที่นี่โค้ชมีติ๊กนี่เป็นครั้งแรก
ใช่ใช่ยัง ทำไมครั้งแรก
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ
เนาะ
ยังใช่ไหมคะ
ค่ะครั้งแรกค่ะสำหรับที่นี่
ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมคะอายุเท่าไหร่คะขอเสียมารยาทนิดนึง
<laughs> จะบอกดีไหม <laughs> 55ค่ะ
เป็นยังไง
55 ปี
เป็นยังไงล่ะคุณโอคา
โอ้โฮแต่ดูเด็กมากอะ
ใช่คือทึ่งในโอเค บุคลิกภายนอก
อืม
ดูไม่ถึง55บวกกับคน55ปี เพิ่งจะกระโดดเข้ามาทำออนไลน์แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย
ใช่ถ้าเป็นใหม่นะ
ใช่ไหม
feel นี้คือใหม่อยู่บ้านสบายๆแล้วโค้ช
เออ
ค่ะ
ทำไมอะคะทำไมแบบเราไม่อยู่พักผ่อนสวยๆเข้าสปาดูแลหน้าไปอะคะ
นี่
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวมีเนาะเริ่มต้นจากงานประจำนะคะ
อืม
การที่เราทำงานประจำเนี่ยทำให้เราแบบว่าไม่มีเงินเก็บตอนแก่เนาะงานประจำ
อื ม
อืม
ดีนะเป็นอะไรที่
ค่ะ
ดีมั่นคง
มั่นคงแต่ ไม่มีเงินเหลือ
ไม่พอใช้
อืม
ไม่พอใช้
<laughs>
ก็มีกินมีใช้ไปเดือนเดือนเนาะเดือนจบเดือนแต่ระหว่างที่เราทำงานประจำเนี่ยเราก็มองหาอาชีพเสริมนะคะก็เปิดร้านเสริมสวยเปิดร้านเย็นตาโฟนะคะแต่มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของเราพอ
ครับอืม อืม
ค่ะ
อายุเลย50ไปแล้วเนี่ยเรา ไม่มีเงินเก็บแถมยังติดหนี้ด้วย
อืม
ค่ะตรงนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะใครที่ประสบปัญหาแบบนี้เหล่านี้อยู่นะคะวันนี้รีบเลยนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอนะคะกดไว้เรียบร้อยเลยนะคะรวมถึง add ไว้เลยนะคะ add ไลน์นะคะ @ict99 วันนี้เดี๋ยวคำตอบเหล่านี้คุณจะได้คำตอบแน่นอนที่คุณมีคำตอบคำถามคำตอบในใจโอ้ยงงไปหมดว่าฉันจะทำยังไงกับชีวิตให้ผ่านพ้นไป
ค่ะ
วันนี้โค้ชเองค่ะโค้ชมิติค่ะถามหน่อยว่าตอนนั้นที่ปัญหาที่แบบทำธุรกิจเยอะๆจริงๆมันต้องรวยแล้วนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ จริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดค่ะ เพราะว่าการทำงานประจำอย่างที่บอกเนาะว่าเดือนชนเดือนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
มาทำธุรกิจอีกมาเปิดร้านเย็นตาโฟมันก็เป็นเงินหมุน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนะได้ทุกวันนะคะเงิน แต่ว่ามันเป็นเงินหมุนที่เราไปหมุนซื้อวัตถุดิบเนาะซื้อเส้นซื้อลูกชิ้นปลา
อืม
สารพัด
ค่ะ
สารพัดซื้อนะคะ ตรงนี้มันก็เลยแบบว่าไม่เราทำไป2 ปี มันไม่ตอบโจทย์เราก็เลยแบบเอ้ยทำไป2 ปีไม่มีกำไรอ่ะ
ถามนิดหนึ่งทำไป2ปีเนี่ยมีเงินเหลือเก็บไหมคะ
ค่ะ
อืม
ไม่ค่ะ มันก็เป็นเงินหมุนไงคะเป็น
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลยค่ะ เพราะว่ามันต้องหมุนซื้อของวัตถุดิบมาใช้นะคะ
โอ้โฮ
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าตัดสินใจ ปิดร้าน
อืม
โอ้
ขาดทุนไปประมาณ 5-6 แสนได้
ฮะ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะตอนเปิดเนี่ยลงทุนนะคะ
อ๋อทำคือแบบทำเป็นร้านมาตรฐานเลยอย่างที่เห็นใน่ภาพเนาะ
ลงทุนนะคะ ใช
อืม
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวนี่อันนี้คือร้านอะไรนะฮะ
ร้านเย็นตาโฟเลยค่ะ
อื
อ๋ออ๋อนี่
อันนี้
ม
ร้านเสริม
อันนี้
<laughs> นี่ร้านเสริม
สวย
ร้านเสริมสวยค่ะ
สวยค่ะโทษทีค่ะ
คือเปิดคู่กันเลยไหมฮะร้านเสริมสวยกับร้านเย็นตาโฟ
เปิดคู่กันร้านเสริมสวยเนี่ยเปิดก่อน แต่ร้านเสริมสวยเนี่ยเราว่าเจ๋งแล้วนะคือแบบว่าทำเนี่ยได้กำไรทุกเดือน
อืม เออเออเออ ครับ
ค่ะ
พอเจอโควิดมาก็
อ๋อ
ขาดทุนนะคะ คือแบบว่า รายได้กำไรเนี่ยกลายเป็น0 บาททันทีค่ะ
อ
อื
ค่ะ
ม ใครจะไปรู้อะเนาะว่าวันหนึ่ง
ม
ใช่ค่ะ
วิกฤตจะแบบร้านเสริมสวยจะเจอปัญหาเหล่านี้
คือ
ใช่
นะคะ
หมายความว่ามีอะเพิ่งมาเริ่มธุรกิจออนไลน์เมื่อไม่นานนี้เอง
ใช่ค่ะเพิ่งมาเริ่มเมื่อ3 ปีนี้เอง
โอ้โห
โอ้โฮ
ค่ะ
จากคนที่ไม่เคยศึกษาด้านนี้เลยหรือเปล่าฮะ
ค่ะ ใช่ จากคนที่ไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์เลยค่ะ
โอ้
คือแบบเป็นคนที่ low tech มากๆคือปิดโน้ตบุ๊กเนี่ยก็คือชักปลั๊กทิ้ง
อืม
อืม แต่โค้ชใจกล้านะ
<laughs> พังไปหลายเครื่องแล้ว
แต่จะบอกว่าโค้ชใจกล้านะคุณผู้ชมขาหลายคนนี่คือแบบถ้าเป็นหนี้แล้วบางคนก็อาจจะไม่กล้าลงทุนนี่ก่อนจะมาทำออนไลน์พี่โอโค้ชมีติ๊กเองอะลงทุนซื้อคอร์สสอนออนไลน์เป็นหมื่นๆเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้ยทำไมใจเด็ดขนาดนั้นนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้เปล่า เพราะว่าเรามองเห็นว่า ตลาดตอนนี้ในเรื่องของออนไลน์มานะคะเราจะไปลงทุนแบบเดิมๆเนี่ยเราก็คงอายุเราเยอะแล้วอะเราไม่มีเวลาที่เราจะไปเสียเวลาตรงนั้นแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เราจะต้องทำยังไงก็ได้ที่ตอนแก่เราจะต้องมีเงิน กินมีเงินใช้ไม่เป็นภาระลูกหลานอะ
อืม
ตรงเนี้ยเราก็คิดแบบเฮ้ยเราจะทำอะไรดี เพราะว่าออนไลน์มาแน่ๆนะคะเพราะว่าจากที่เราดูจากแบบว่าโลกมันเปลี่ยนเนาะ
อืม ค่ะ
ก็เลยหาคอร์สเรียนนะคะหาคอร์สเรียนไม่ว่าจะเป็นกี่หมื่นก็ตามเราเรียนทุกคอร์ส
อื้อฮือ
อืม
แต่ทำไม่เป็นนะคะเพราะว่า
อ๋อ
คอร์สที่เขาสอนเนี่ยมันอาจจะสอนจากเป็นทฤษฎีเป็นวิชาการเนาะมันก็เลยทำให้เราเข้าใจยาก
ครับ
เพราะว่าเราเป็นคน low tech อย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยก็เลยแบบว่า พอมาเจอคอร์สหนึ่งค่ะ
อืม
นะคะก็มาเจออาจารย์ของเราโค้ชของเราเนี่ยค่ะก็คือโค้ชทอมมี่นะคะโค้ชทอมืมี่เนี่ย
อ ม
เราเข้าไปแบบว่าเรียนรู้กับท่านเนี่ยคือเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายมากนะคะท่านสอนจากประสบการณ์จริงๆของท่านเลยนะคะสอนจากประสบการณ์สอนจาก
ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ท่านได้
ค่ะ
แล้วก็เวลาเราเรียนรู้เนี่ยเราเรียนรู้เข้าใจง่ายๆ ค่ะไม่ได้มีเปิดตำราสอนเป็นวิชาการเป็นภาษาแบบไอทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรา
ค่ะ
low tech
แล้วตอนที่สอนนี่เขาสอนอะไรอะโค้ช
ก็สอนในเรื่องของการ ตั้งร้านค้าใน Facebook เนาะในออนไลน์นะคะเช่นกันนะคะการขายของบนโลกออนไลน์เนี่ยเราจะต้องมีร้านค้าเราจะต้องปรับปรุงโปรไฟล์นะคะเราจะต้องสร้างเพจเราจะต้องยิง
ค่ะ
ad โฆษณานะคะ
อืม
แล้วก็เราจะต้องแบบว่ารู้กลุ่มเป้าหมายค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้พอโค้ชเรียนเรียบร้อยแล้วก็นำมาปรับประยุกต์กับตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
และปลดหนี้ปลดสินได้ไหมจากออนไลน์
ได้ค่ะ
นานไหมคะกว่าหนี้สินเราที่สร้างไว้แล้วจะหมด
ก็ระยะ3ปีก็ใช้หนี้บัตรเครดิตหมดมาเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็ หนี้บัตรเครดิตหมดแล้ว
อื
อืม
ค่ะ
ม
ค่ะ
โอ้โฮแสดงว่าหนี้บัตรเครดิตตอนที่เราลงทุน
ใช่
ก็ต้องหนักหน่วงนะ
เออก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดเหมือนกันเนาะ
ก็ตอนที่เป็นพนักงานประจำใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เงินเดือนเยอะค่ะทุกบาทก็มาให้เรา
ครับ เออวงเงินสูง
แบบว่าวงเงินสูงมากนะคะเราก็ใช้หมุนไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวมีเองนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็เลี้ยงลูก2คนเนาะลูกเราเลี้ยงลูก2คนเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า สมัยก่อนที่เราเด็กๆอ่ะเราจนเราไม่มีโอกาสเรียนโรงเรียนเอกชน
อืม ครับ
อืม
เราไม่มีโอกาสเรียนมหาลัยเราก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเราก็เลือกเอกชนนะ
ค่ะ
เออ
คะเรียนพิเศษทุกอย่างเรา
ส่งเต็มที่
ดูแลลูกเราใช่ค่ะเพราะว่าตรงนี้เนาะแล้วก็
อืม
กับรายได้ที่เราได้
เข้าใจครับ
มันไม่
อืมๆไม่
ไม่
พอ
สัมพันธ์กันน่ะ
พออืม
ค่ะใช่ค่ะ
อืมมาถึงทุกวันนี้นี่หน้ามือเป็นหลังมือ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกอยากเรียนอะไรเรียนเลยอยากกินอะไรกินเต็มที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่พลิกเลย
ดีเลย
ค่ะ
งานประจำทำอยู่ไหมครับ
งานประจำไม่ทำแล้วค่ะตั้งแต่มาทำออนไลน์เราก็เลิกทำงานประจำเลย
สะบัดเนาะมีเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอายุ50กว่าไปแล้วเรายังแบบว่าไม่ยอมปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะเรายังทำงานเหมือนเดิมใช้ชีวิตเดิมๆเราคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราอายุ60อ่ะเราไม่มีเงินเก็บเราก็ต้องไปเป็นภาระลูก
ค่ะ อ
นะคะ
อืม
ืม
ตรงนี้เราอยากเป็นคนแก่ที่เกษียณแล้วเนี่ยเรามีเงินเก็บเราอยากไปทำบุญที่ไหนเราไปทำได้อย่าง
โอ้
ค่ะ
เงี้ยค่ะอย่างสบายใจโดยที่ไม่ต้องแบมือขอเงินลูก
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ทุกวันนี้ลูกจบยังครับโทษทีครับ
ลูกจบแล้วค่ะ
อ๋อเรียนจบแล้ว
ลูกคนโตจบ มหาลัยวิศวะนะคะ
อืมโอ้โฮ
วิศวกรแล้วก็ทำงานแล้ว
อื
ครับ
ค่ะ
มคุณแม่ก็สบายเลยอะอย่างเงี้ยเออ
เนาะ คุณแม่ก็มีรายได้สบายๆ
ใช
ค่ะ
ลูกก็เลี้ย่งดูตัวเองได้แล้ว
ค่ะ
แม่ก็ไม่ต้องลูกเงินเดือนเอามาให้แม่หน่อยนะ <chuckles> ไม่ต้องนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำมากๆเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ตลอดเวลาเนี่ยเราเป็นคนที่ให้ลูกแล้ววันหนึ่งอ่ะเราจะไปแบบแบมือขอเงินลูกอ่ะลูกแบบว่ามาดูแลแม่หน่อยนะแม่ขอเงินใช้หน่อยเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากเป็นผู้ให้ตลอดอะค่ะ
อืม ครับ
ลูกแบบเดือดร้อนอะไรหลานอยากได้เงินเท่าไหร่เราอยากจะเป็นผู้
ค่ะ
นี่
ให้
อยากจะเปย์แต่เราต้องพร้อมก่อนซึ่งตอนนี้มีพร้อมแล้วแล้วมีอยากจะสอนคนอื่นด้วยใช่ไหมให้พร้อมแบบมี
ค่ะ อยากจะเปย์ ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ค่ะ
สอนอะไรบ้างฮะมี
จริงๆแล้วเนี่ยมีอยากจะแบ่งปันอย่างนี้เนาะว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยจะคิดว่าออนไลน์อ่ะมันเป็นเรื่องไกลตัว
อืม
ฉันแก่แล้วฉันเรียนไม่ได้หรอกฉันไม่รู้เรื่องออนไลน์ฉันทำออนไลน์ไม่ได้จริงๆแล้วมันง่ายนิดเดียวค่ะ
อืม
อื
อืม
คำว่าง่ายอ่ะใครก็พูดได้อ่ะมีแต่
ค่ะ ค่ะ
ง่ายยังไง
ว่าบางคนที่ชมอยู่อันนี้อาจจะเป็นแบบมีอายุประมาณนึงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยฉันก็ low tech นะ
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นอ่ะ
ฮะ
มีสอนเขาเองไหม
มีจะเป็นแบบว่าคนแนะนำเนาะแต่คนที่สอนเนี่ยจะเป็นโค้ชทอมมี่
อ่า
อ๋
ซึ่งโค้ชทอมมี่คือสอนมี
ใช่ค่ะ
อ
ใช่สอนมีมาใช่ค่ะแล้วโค้ชทอมมี่สอนแล้วเนี่ยมีก็จะคอยดูแลนะคะคอยดู
มาปั้นมีขึ้นมา อ่า
อืม
แลทุกอย่างติ๊กมีจะเข้าใจเนาะคนที่ ไม่เป็นออนไลน์เหมือนมีก็
ค่ะ
ค่ะ
จะรู้ว่าเขาไม่เป็นตรงไหน
อืม
มีก็จะแบบว่าคอยเติมในจุดนั้น
อ๋อ
ค่ะทีนี้สอนอะไรบ้างคะมี
ให้ ใช่ค่ะ ก็
ย้ำหน่อย
ทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงโปรไฟล์นะคะในร้านค้าในโลกออนไลน์นะคะการสร้างเพจการยิง
ค่ะ อืม
ad โฆษณาการหากลุ่มเป้าหมายค่ะทุกอย่างค่ะ
คือเรียนกี่วันคะมี
อืม
เรียน3วันค่ะ
อืม
ค่ะ เรียน 3 วันใช่ค่ะ
3 วันแต่เป็น3 วันที่คือแบบย้ำมีการันตีได้ไหมว่า3วันนี้คือคนแบบอายุแบบ50 60คือเรียนแล้วเข้าใจแน่นอน
เข้าใจแน่นอนค่ะเพราะว่าการสอนอย่างที่มีบอกค่ะว่าโค้ชทอมมี่เนี่ยสอนจากประสบการณ์จริงๆ
ค่ะ
อืม
ที่ทำแล้วมีผลลัพธ์นะคะ
ครับ
การที่สอนมีจากประสบการณ์จริงๆเนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่เรียนเนี่ยเข้าใจง่ายๆอย่างตัวมีไม่ใช่ว่ามีผลลัพธ์อย่างเดียวคนเดียวนะคะ
อืม
อืม
ลูกศิษย์มีนะคะคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีผลลัพธ์นะคะก็มีรายได้
อืม
หลักหลายแสนต่อเดือน
โอ้โ
อ
เนาะ
หื
ม
ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพอะไรก็ตามค่ะนะคะ
ค่ะ
อย่างเจ้าของธุรกิจบางคนนะคะ ช่วงนี้นะคะก็แบบว่าเนาะทุกธุรกิจอะ
อืมเจอวิกฤต
ค่ะ
แบบว่ามีปัญหาหมดก็บางคนมาเรียนเพื่อไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองนะคะ
อืม ค่ะ
บางคนเรียนแล้วเนี่ยก็มาใช้ในเรื่องของการขายของออนไลน์ก็ได้ผลแบบ
อืม
หน้ามือเป็นหลังมือนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
3วัน3วันเท่านั้นนะคะเรียนแค่3 วันคือคุณก็สามารถไปทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้ราคาพิเศษเหรอคะมี
ค่ะ วันนี้นะคะมีตั้งใจเลยนะคะว่าวันนี้มาเนี่ยตั้งใจให้ 100 คน
ค่ะ
ครับ
สำหรับรายการ The People Show นะคะ
ค่ะ
ให้เรียนฟรีเลยค่ะ
หืม
ค่ะ
หือ
จริง
เรียนฟรีเลยเหรอคะ
จริงค่ะ
เอา100คนนะที่ขึ้
100 คนแรกเท่านั้นนะคะ
น 99 นี่คือหลังจาก100คนแรกจ่ายนิดนึง
ใช่
99 บาท
ใช่ค่ะ
แต่ถ้า100คนแรกติดต่อเข้ามาทางที่ขึ้นหน้าจอนะฮะ
โอ้โห
อืม
Line @ict99 หรือเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
86
0899222686 100 คนมีบอกไม่ต้องจ่ายเลย 99 ฟรี
เรียนฟรี
เรียนฟรี
ไปเลย
โอ้
หลัง100คนถึงจะจ่ายเงิน
99 เอ๊ะแล้วผมต้องไป
99 ใช่ค่ะ
99
เจอมีที่ไหนยังไงหรือว่าเรียนออนไลน์ครับ
เรียนออนไลน์ค่ะเรียนผ่านแอป Zoom ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ค่ะ
เรียนฟรีคุณผู้ชมค่ะ
เรียนฟรี
คือบอกไว้เลยนะว่ากว่าที่แบบว่ามีนี่นะคะจะมาถึงวันนี้เองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีผ่านประสบการณ์มากมายแล้วก็วันนี้พร้อมที่จะถ่ายทอดแล้วนะคะมีค่ะมีหลายคนที่ชมอยู่
ค่ะ
มีอะไรอยากจะแนะนำทั้งคนวัยเดียวกับเราอาจจะเป็นวัยรุ่นบางก็ดีหรือว่าแบบคนวัยเดียวหรือแก่กว่าเราเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทุกคนเนาะถ้าเกิดว่า หลายๆคนอาจจะคิดว่าออนไลน์นะคะมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมันเป็นเรื่องที่ยากนะคะก็ลองเข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะคะคุณเรียนแล้วคุณจะรู้ว่ามันง่ายมากกับการที่แบบว่าเราคิดว่าเฮ้ยออนไลน์มันไกลตัวเรามากอ่ะมันแบบยังไม่ต้องเรียนก็ได้มั้งจริงๆแล้วออนไลน์เนี่ยถ้าเราไม่เรียนวันนี้
อืม
วันหน้าเราก็ต้องเรียนเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะนะคะ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ สำหรับคนนะคะที่แบบว่าเป็นนักธุรกิจเนาะอยากไปเรียนเพื่อไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าเป็นพนักงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนที่เราต้องการเรียนแล้วเพื่อไปเพิ่มรายได้กระเป๋าที่2ของเราก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
ตัวมีเองอ่ะมีเข้าใจมนุษย์เงินเดือนดีนะคะ
ค่ะ
ทำงานเนี่ยแบบว่ามันเดือนชนเดือนจริงๆตรงนี้ก็สามารถเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่คุณมาเรียนรู้แล้วเนี่ยคุณจะเป็นรายได้กระเป๋าที่2ของคุณ
อา ค่ะ
อืม
ทันที
ค่ะวันนี้นะคะเรียนเพียงแค่3วันเท่านั้นนะคะ100สายแรกนะคะที่โทรเข้ามาหรือว่า
ค่ะ
add ไลน์มาเป็น100ท่านแรกนะคะ @ict99 นะคะหรือว่า 0899222686 นะคะหลังจาก100ท่านแรกไปเรียนแค่99บาทเท่านั้นเองรีบ add รีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะวันนี้มีสำเร็จได้ไม่เชื่อว่าทุกคนก็ทำได้เหมือนกันวันนี้ขอบคุณโค้ชมี๊ติ๊กมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ครับ ลาเลยนะ
่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ